สวัสดีครับลุง
ครับ
ไม่ขายบ่ปีนี้
โอ้ไม่ได้ขายหรอกครับ
เอาไว้จำนำจำนองบ่
ครับ
โอ้เยอะเนาะข้าวลุง
ครับ
กี่ไร่ครับลุง
โอ้ หลายไร่อยู่ครับ
อ๋อ เน้นยกดูดิน่าจะหนัก
ครับ
กระสอบสี่สิบโลมั้งเนี่ย
ครับ
โอ้สี่สิบโลไม่ได้สามสิบเลยเนี่ยสี่สิบเลยเนี่ยยกมาสี่สิบเลย เยอะเนาะลุงเนาะ
ครับ
ไว้นนเด้อปีหน้าค่อยขายได้อยู่ยี่สิบ <laughs> จะถึงไหมลุงอ่ะ
โอ้
สิบห้าเอาไปจำนองจำนำเนาะธกสเนาะ ได้แค่สิบห้าแค่นั้นแหละ
ครับ
อย่างมากก็ ถ้าโชคดีก็หน่อยยี่สิบ <laughs> ให้ว่ากันใช่ลุงเนาะ
ครับ
ส่วนมากขายกันหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ขายหมดแล้วขายไอ้
สากลหมดขายเปียกหมดแล้ว
เกี่ยวครับ
ขายเปียกหมดแล้ว
เกี่ยวเสร็จก็ขายเลย
เหลือแต่เจ้าเนี่ยไปตากเนี่ย <laughs> รอปลายปีแล้วลุงเนอะค่อยขาย ปลายปีแล้วแหละ
มันจะขึ้นวะครับนี่
ขึ้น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 อินเดียไม่ส่งออกข้าวปีนี้
โอ้โห
อินเดียเขารัฐบาลเขาไม่ส่งออก
ครับ
อ่าฝากฝากข่าวประมาณนี้เลยลุง
ไม่เพียงพอบ้างครับ
อ่าไม่ได้อย่างมากก็ได้สิบห้าแหละเพราะจำนำใช่ไหมธกสได้ไม่ได้สิบห้าอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าโชคดีก็ยี่สิบ <laughs> ฝันหวานนะลุง <laughs> อย่าไปคิดตัวกันหลายนะลุง <laughs> อาจจะอาจจะ อะไรก็ไม่แน่เนาะ
เราเนาะ
อืม
บาก ทำนาได้ก็มีแต่
ยี่ยี่ปุยแพงเนาะ
มีแต่เจ้าของโรงสีก็ตั้งราคาให้
อ่า
มีอย่างเดียวเลยวัวควาย
อ่า
ตั้งราคาเองได้
อ๋ออ่าอ่า
ครับ <laughs>
<laughs> ลุงเลี้ยงเยอะไหม
โอ้ของผมก็นู่นประมาณสิบตัวครับควายครับ
โอ้ ปลามั่นบ่ชาโลเล่
โอ้ไอ้ควายครับผมเลี้ยงควาย
เอาควายด้วยควายแพงช่วงนี้
ครับ แต่ควายก็ตัวผู้เขาก็ไม่เอาอ่ะช่วงนี้
อ๋อ
เขาเอาแต่พวกไอ้ตัวเมีย
อืม
หรือไม่ก็พวกไอ้แม่ลูก
อ๋อ
ไม่รู้เป็นยังไงครับนี่
<laughs> แล้วแต่ความพอใจเนาะ
ใคร
เลี้ยงได้ก็ใครไม่ได้อีก
ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปดูของยายเมื่อเช้ามาดูของยายยายได้สิบเอ็ดบาทไปขายใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แกไปขายสิบเอ็ดบาท
ครับ
เช้าเนี่ยนี่ลูกหลานมาคนแล้วเนี่ย คนหนีฝนแล้วโชคดีไปไม่เจอฝน ลูกหลานมาคนแล้วคุณยายเมื่อเช้านี้มาถ่ายเจ้านี้เนาะ ลูกหลานมาคนแล้ว ขนข้าวไปแล้วผม หมดแล้วเมื่อเช้ามาดูของยายนี่แหละ แกขายเปียกแล้วก็เก็บในบางส่วนสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปครับ
บ้องมามัด
<laughs> รีบยกรีบยก ขนขึ้นยุงนะลุงเนาะ
ครับครับ
ของของคุณยายเมื่อเช้ามาหาคุณยายคุณยายตากข้าวคนเดียวเก่งเก่งขึ้นยังเนี่ย
ครับ ครับ
นี่มัดมัด
คุณยายตากข้าวคนเดียวโอ้แต่เช้าเมื่อเช้าเก็บแล้วเนาะคุณยายไม่เจอฝนโชคดีเนาะวันนี้เนาะ โชคดีแท้ โชคดีโชคดีไม่เจอฝน วันนี้หมดฝนละ ลูกหลานมาขนเนาะ ลูกหลานมาขนมาแล้วเนี่ยเมื่อเช้ามาดูกับยายนี่แหละ ยายก็โชคดีขายได้สิบเอ็ดบาท <laughs> โชคดีไม่เจอฝนด้วยคุณยายบอก ทำ YouTube ครับ YouTube ยูทูบเบอร์ <laughs> ทำยูทูบเบอร์
ยูทูบลง ลงไลน์ลงไลน์ด้วย
ได้ได้ลงลงไลน์ด้วยลง Facebook ด้วยลงทุกอย่างเลยความในใจชาวนาเลยอยากพูดอะไรพูดมา
ครับ ครับไม่ อ่าสวัสดีครับ
อยากได้อยากได้โลกี่บาท
ไอช่วงนี้นะครับ
ไม่ปลายปีหน้าเหรอ
ปีนี้สงสัยอาจ
ปีนี้จบแล้ว
จบแล้วปีนี้
จบแล้วครับ
ปีนี้จบแล้วสิบเอ็ดบาทยายได้สิบเอ็ดบาท
ยายได้สิบเอ็ดบาทแต่
เราสิ
มันโชคดีมากลุงได้เท่าไหร่
เก้าบาท
<laughs> เก็บไหมเก็บไหมสิบเก้าบาทเนี่ย
โอ้
เก็บเลย
เจ็บเลยเลย
อ่าเก็บชาวนาเก้าบาทเจ็บมาก
โอ้
ยายโชคดียายคุณยายได้ ได้สิบเอ็ดบาทคุณยายโชคดีแล้วไปเจอฝนด้วยสบายไปครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ผมเป็นฟันโรงอยู่มาช่วยเลยแป๊บหนึ่ง
อ๋อพันลง
อนุบาลขาวนะ
<laughs> ทำหลายอย่างทำหลายอย่างเนาะ
ครับช่วยช่วย
เดี๋ยวต้อง ลง